สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ เมษายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว สแกน คิว อาร์ Code นะครับผม เช่นเดียวกับติดต่อสอบถามเรื่องของสร้อย Rose Quartz นะฮะ แล้วก็ Red Ruby นะครับผม ก็สแกน คิว อาร์ Code ติดต่อมาทาง ไลน์ ได้ครับ <coughs> โอเค คราวนี้ผ่านกันไปแล้วเกือบจะครึ่งทางสำหรับเดือนเมษายนนะฮะ ดูซิว่าสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลายคนไปเที่ยวสงกรานต์มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานของเราเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนจากธาตุไฟมาเป็นธาตุดินนะฮะ ก็คือเดือนเมษาย่างก้าวเข้าสู่เดือนพฤษภานั่นเองนะครับผม เราอยู่กลางๆยังเป็นธาตุไฟอยู่ แต่ว่าเราเวลาเรามองเรามองไปในอนาคต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าสัปดาห์นี้มีอะไรรอคุณอยู่นะ ผมเริ่มต้นด้วย Tarot Card นะครับผม แล้วต่อด้วยโหราศาสตร์ตามเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผม พร้อมแล้วนะฮะ พิมพ์โชคทีเทวรักษ์ไปพร้อมกันเลย มีนฮะ ชาวราศีมีน TAROT ต้องการบอกคุณว่า ชาวราศีมีนนะฮะ คุณได้ Page of Cups ในสัปดาห์นี้มีใครที่ อยู่ในความสัมพันธ์นะฮะ ใครที่รู้สึกอยากตื่นเต้นเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ เอ่อ เขาเรียกอะไร จักรวาลจัดสรรให้คุณได้ Page of Pentacles นะฮะ ซึ่งหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เอ่อ เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ เจอเพื่อนใหม่ เจอแฟน เจอคนที่ถูกใจ เจอกิ๊ก เจอใครก็แล้วแต่ที่ เป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้น เพราะว่าคุณได้ เอ่อ page page เป็นลักษณะที่ไม่มองมองหน้ายังไม่รู้ใจ ยังไม่รู้จัก ได้แต่เห็นรูปลักษณ์ตัวตน เพราะฉะนั้นเหมือน คุณเองอาจจะต้องทำเกมอะ ทำ ทำคะแนนในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกว่าความประทับใจแรกนะ first impression ในสถานการณ์นี้มีคุณเองไปนำเสนองานนะ อาจจะเป็นหนูโฟกัสเรื่องงานค่ะ ความประทับใจในเรื่องของการนำเสนองานระหว่างตัวคุณกับเจ้านาย นะ หรือว่าทีมงานต่างๆนะครับผมอ่ะ หรือว่าในเรื่องของคู่ก็เป็นลักษณะที่คุณเองไปเจอเอ่อเพื่อนของเพื่อนที่รู้ รู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกถูกชะตากับเขา รู้สึกชอบเขาในลักษณะนั้นนะฮะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอคนนั้นอ่ะมันมีแฟนแล้วหรือเปล่า <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เรารู้สึกปลื้ม หรือว่าเขาอาจจะ รู้สึกดีกับคุณ เขาอาจจะรู้สึกปลื้มคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น พลังงานในปัจจุบันคุณได้ Eight of Pentacles ว้าว โอเค ถ้าไม่ใช่คุณรู้สึกกับเขาอย่างอย่างแรงกล้าเนี่ย คือ Page of เอ่อ Eight of Pentacles นี่มันจะไม่เกิดขึ้น Eight of Pentacles เป็นลักษณะที่คุณเองอยากตัดสินใจเดินหน้าความสัมพันธ์กับเขา โอ้ yeah โอเค เป็นลักษณะที่ อยากจะลงมือทำ อยากจะทำให้เกิด สภาพหรือว่าสถานการณ์เกิดขึ้น ในอดีตคุณได้ Six of Pan Six of Pentacles Six of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะเขาเรียกอะไรดี ทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ หรือเขาอาจจะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้ โดยที่ตัวคุณเองอาจจะรู้หรือไม่ก็ตามไม่ได้สำคัญ แต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พยายามที่จะลงทุนเพื่อให้เกิด connection นี้ เพื่อที่ให้เกิด relationship นี้ให้เกิดความสัมพันธ์นี้ ให้เกิด การเชื่อมต่อระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณในสถานการณ์นี้ แล้วจะเป็นยังไง ในอนาคตคุณได้ Five of Wands โอเค มันก็มีสองอย่างนะฮะในสถานการณ์นี้ อันที่หนึ่งคือคุณเอง รู้แล้วว่าเนี่ยคือนี่คือคนที่ใช่ในอนาคตนะนี่คือคนที่ใช่ ดีที่เจอโดยที่ไม่สายไปก่อน หรือว่าอาจจะสายไปนิดนึงแล้ว แต่คุณเองจะต้องเคลียร์ความสัมพันธ์ต่างๆ ที่ที่คุณเองจะต้องเคลียร์ให้ให้สำเร็จให้ให้สำเร็จจนได้ เพราะว่าคุณได้ Five of Wands หมายถึงคุณเองยอมเสียสละ คุณเองยอมต่อสู้เพื่ออะไรครับ connection นี้ เพื่อสายสัมพันธ์นี้ เพื่อความสัมพันธ์นี้นะครับ โอเคสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะครับ พร้อมแล้วนะ พลังงานภาพรวมในส่วนของโหราศาสตร์จะเป็นอย่างไรนะครับผม พร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เริ่มต้นกันเลยนะฮะ ส่วนแรกที่เราจะเจอในต้นสัปดาห์นี้เลยก็คือ ดาวอาทิตย์นะครับทับกับดาวพุธซึ่งเดินย้อนอยู่นะฮะดาวอาทิตย์ทับกับดาวพุธอยู่เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองจะได้ความกระจ่างชัดนะได้ความกระจ่างชัดในเรื่องของชีวิตของคุณ เช่นในเรื่องของคู่ของคุณว่าตกลงว่าจะเอายังไง มีการพิจารณาทบทวน เพราะดาวพุธเดินย้อนนี่มันเป็นลักษณะที่ คนที่ผมเคยพูดในอาทิตย์ที่แล้วนะว่าคุณจะเจอคนที่สัญญาไว้แบบหนึ่งแต่ว่าทำอีกแบบหนึ่งพูดอย่างทำอย่างในลักษณะนั้น พอดาวอาทิตย์เนี่ยทับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ดาวอาทิตย์ส่งพลังงานฉายความจริงให้เกิดขึ้นเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงเรื่องของความจริงหมายถึง ปัญญาหมายถึงไหวพริบหมายถึงสิ่งที่เป็นความรู้ความรู้แจ้งเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวพลังงานของดาวอาทิตย์เนี่ยจะทำให้สิ่งที่คลุมเครือหรือว่าการพูดจาหรือคำพูดหรือการสื่อสารของดาวพุธที่มันเดินย้อนเนี่ยที่มันผิดปกติเนี่ย ทำให้กระจ่างชัด เพราะฉะนั้นจะมีการอันที่หนึ่งในชีวิตของคุณจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในในชีวิตของคุณเช่นถ้าตัวคุณเองมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะแล้วก็ดาวพุธเนี่ยกระทบอยู่ในส่วนของความสัมพันธ์ของคุณพอดีซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันเพราะว่าคุณเองเกิดเวลาไม่เท่ากันตกฟากไม่เท่ากันวันเดือนปีไม่เท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือตัวคุณเองจะได้พิจารณาข้อเท็จจริงที่ออกมาเพิ่มเติม ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข้อเท็จจริงบางส่วนออกมาเพราะว่าดาวอาทิตย์เริ่มฉายเข้ามาเริ่มเข้าใกล้ตัวดาวพุธเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้นี่คือเห็นชัดเห็นความจริง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันดียังไงมันทำให้ตัวคุณ เห็นแจ้งทำให้ตัวคุณตัดสินใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เจอเรื่องของคนที่ไม่ทำตามคำพูดคนที่บิดพลิ้วเรื่องของหนี้สินเจ้าหนี้ลูกหนี้นะฮะ ถ้าใครเป็นเจ้าหนี้ก็คุณเองก็จะได้รับข่าวดีถ้าใครเป็นลูกหนี้ก็อาจจะ <laughs> อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเจ้าหนี้จะมาตามแล้วเจ้าหนี้เขาจะรู้แล้วว่าคุณเองเริ่มที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาในลักษณะนั้นนะฮะในภาพนี้เป็นภาพรวมก็ได้อย่างเช่นเรื่องของ ข่าวที่ออกไป ในช่วงเวลานี้เนาะแล้วมันจะมี ความจริงบางอย่างที่มันปรากฏออกมาอ่านะครับผมโป๊ะแตกนะฮะเป็นทั้งในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แวดวงการเงินแวดวงเศรษฐกิจ แวดวงการงานของคุณอ่ะเถิบมาใกล้ตัวนิดนึงนะฮะ เรื่องของงานจะเป็นยังไงในช่วงนี้เวลาดาวอาทิตย์ทับกับดาวพุธที่เดินย้อนเนี่ยเป็นลักษณะจะมีการพิจารณาสัญญาอีกครั้งหนึ่งมีการพิจารณาทบทวนคำตัดสินคำพิพากษาหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การ ตัดสินใจสัญญา คำมั่นสัญญาเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวคุณเองถ้าใครติดต่อเรื่องของงานราชการติดต่อเรื่องของงานเอกชนติดต่อสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวดาวอาทิตย์มันก็จะเขาเรียกอะไรแซงไปผ่านออกไปแล้วจะไม่ทับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสผมคิดว่าเป็นโอกาส ไม่ถึงกับสุดท้ายแต่ว่ารองสุดท้ายให้ตัวคุณเองพิจารณาว่าเฮ้ยอันนี้ใช่ในสิ่งที่คุณเองต้องการหรือเปล่านะครับผมจะเลิกจะคบนะจะเดินจากจะจะเขาเรียกอะไรเดินหน้าต่อก็ทำในสัปดาห์นี้นะครับผม <coughs> อันที่สอง คราวนี้ดาวอังคารนะครับผมโอเคดาวอังคารไปทำอะไรบ้างไปทับกับไครอนเวลาเวลาดาวอังคารทับทับกับไครอนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเปื่อยโดยเฉพาะ <laughs> เปื่อยป่วยนะฮะแล้วแต่เลยนะครับไครอนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกอะไรไครอนที่ เป็นการ แผลงฤทธิ์อ่าจะเรียกว่าเป็นการแผลงฤทธิ์หรือว่าเขาเรียกอะไรผลกรรมกำหนดก็ได้อะเป็นผลการกำหนดแล้วมีดาวอังคารเข้าไปกระตุ้นเนี่ยเป็นลักษณะที่ไอ สิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตเนี่ยมันจะส่งผลอ่าคราวนี้หมอคะแล้วมันจะไม่ดีตลอดเลยเหรอคือคืออย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไครอนมันจะเป็นเหมือนกับ บทเรียนชีวิตเหมือนกับ ใครๆหลายๆคนถ้าอายุมากๆก็จะเรียกว่าเป็นบาปบุญอะไรแบบนั้นเป็นบาปกรรมอะไรแบบนี้เออเพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ยหลายคนจะรู้สึกอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าใครทำดีถ้าใครทำ เขาเรียกอะไรถ้าใครทำทุกสิ่งทุกอย่างมาดีแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นตอนที่ผมบอกเลยว่าคุณเองควรจะได้รับผลดีนะหรือว่าใครลงทุนหรือว่าใครทำอะไรไว้เนี่ยก็จะได้รับผลนั้นอ่าคราวนี้ มองในภาพชัดขึ้นเช่นเรื่องของความรักก็คือใครที่ดูแลรักษาความรักดูแลเอาใจใส่ดีเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องของการตัดสินใจ มีการมั่นกันเกิดขึ้นมีการตกลงปรงใจเรื่องของแฟนตกลงตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับผมถ้าทำไม่ดีไว้เนี่ย หลายคนก็อาจจะเดินทางไปสู่จุดสิ้นสุดเช่นเดียวกันซึ่งผมมองว่าแน่นอนแหละเจ็บแต่จบ เจ็บแต่จบก็คือมันเป็นลักษณะที่ใครมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่าฉันจะต้องเดินจากออกมา ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะยื้อหรือว่าต่อเวลาไม่มีแล้วนะครับไม่ไม่ต่อเวลาตรงนี้โอเคไหม อันที่สามในเรื่องของการเงิน <laughs> ในส่วนของการเงินนี่ใครหลายๆคนนะฮะ เป็นช่วงที่คุณเองจะต้อง เขาเรียกว่าขายทำกำไร ขายทำกำไรหรือขายตัดขาดทุนอ่ะเป็นลักษณะนั้นเลยพูดชัดขนาดนี้ถ้ายังไม่รู้ก็ไม่รู้ต้องต้องทำยังไงแล้วนะคือถ้าใครตอนนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองขายขายทำกำไรก็หมายถึงเออถ้าใครมีกำไรอยู่ขายซะนะครับผมหรือถ้าขาดทุนแล้วตัดเขาเรียกตัดขาดทุนได้นะก็ควรทำเนาะในช่วงเวลานี้ไม่พูดเพิ่มนะโอเคไหม ถ้าใครอยากรู้เพิ่มมาปรึกษาส่วนตัวเพราะแต่ละเคสก็แตกต่างกันในแต่ละบุคคลนะครับแต่ภาพรวมนี้คือเป็นการตัดสินใจว่าเออมันไม่ได้ไปต่อละมันเป็นเป็นจุดที่ต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือเอ่อ ทำกำไร หรือตัดขาดทุนโอเค ต่อไปนะครับ <coughs> ดาวพุธอ่าดาวพุธ ทำมุมที่ดีกับดาวศุกร์ดาวพุธทำมุมที่ดีเนื่องเขาเรียกอะไรเกื้อหนุนนำเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ในช่วงประมาณครึ่งหลังของสัปดาห์เนี่ยจะนุ่มนวลชวนฝันนิดนึงเพราะว่าเราจะมีดาวพุธซึ่งเป็นเรื่องของการพูดคุยย้อนนะผมรู้สึกว่าเป็นลักษณะที่จะมีคนหลายคนที่รู้สึกดีกับคนที่อยู่ในอดีตของคุณหรือว่าคนในอดีตจะย้อนกลับมาอดีตทั้งหลายของคุณนะอดีตเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่จำเป็นจะต้องโรแมนติกหนูหนูโสดตลอดค่ะเออ กินข้าวคนเดียววาเลนไทน์ไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย <laughs> ก็คือถ้าโสดเนี่ยผมรู้สึกว่าอ่ะ คุณมีมิติในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมีอะไรบ้างอ่ะถ้าคุณโสดคุณทำงานอ่ะก็คงจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อ่าเป็นหัวหน้า <laughs> นะครับผม <laughs> บางคนนี่หลายๆเคสหลายๆกรณีที่เข้ามาปรึกษาผมนี่ก็จะเป็นกรณีที่แบบเอ่อ เป็นโรแมนติกแต่เป็นโรแมนติกกับเจ้านายโรแมนติกหรือว่าโรแมนติกกับลูกน้องเงี้ยมัน <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องงานกับเรื่องของความสัมพันธ์ปนเปกันไปแต่ว่าในสถานการณ์นี้ผมมองว่ามันจะเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองจะเข้าไปข้องเกี่ยวหรือคนที่อยู่ในอดีตของคุณคนที่เคยเป็นของคุณเนี่ยจะติดต่อเข้ามาหรือจะมีเรื่องให้คุณเองจะต้องเข้าไปพูดคุยเจรจาพบปะนะครับอ่ะ ปิดท้ายสัปดาห์เป็นยังไงปิดท้ายสัปดาห์ดาวอาทิตย์กำลังฉายดาวอาทิตย์ปิดท้ายสัปดาห์นี้ดาวอาทิตย์กำลังย้ายจากราศีเมษไปราศีพฤษภพลังงานเราจะเปลี่ยนจาก พลังงานธาตุไฟไปเป็นธาตุดินเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างจะค่อยๆช้าลงนะครับผม live in the moment คือเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะ ไม่ต้องเร่งร้อนรีบเร้าเรื่องหลายๆอย่างนะครับพลังงานเราจะเปลี่ยนแล้วพลังงานเราจะช้าลงมีเวลาหายใจหายคอมากขึ้นมีเวลาคิดและพิจารณามากขึ้นซึ่งหลายๆคนชอบในพลังงานนี้ซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบพลังงานที่ มัน ละเมียดละไมเพราะว่าเราอยู่ในพลังงานของราศีเมษมาสมพอสมควรแล้วนะครับผมในปลายสัปดาห์ของพลังงานของราศีเมษมีคนถามเอ๊ะหมอ มันเพิ่งวันที่ยี่สิบ มันจะเปลี่ยนแล้วเหรอใช่ครับก็คือในโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ย ตัว พลังงาน ราศีพฤษภก็จะเริ่มประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบเอ็ด เอ่อเมษายนนะครับผมโอเคไหม เพราะฉะนั้นเอ๊ะแต่หมอคะแล้วในรายละเอียดมีอะไรอ่ะรายละเอียดเรื่องของเอ่อเกณฑ์ราศีเนี่ยคุณดูข้างล่างได้เขียนไว้นะครับในทุกๆคลิปนะโอเครายละเอียดอะไรต่างๆเรื่องของติดต่อเรื่องอะไรเงี้ยก็อ่านในในรายละเอียดใต้คลิปนะเขียนไว้หมดแล้วนะครับติดต่อยังไงเอ่อปรึกษาส่วนตัวทำยังไงอะไรแบบเนี้ยเขียนไว้หมดแล้วเนาะโอเค อ่ะ คราวนี้ ในสัปดาห์นี้เนี่ย เขาเรียกอะไรในพลังงานเนี่ยเราจะเริ่มออกจากเงานะฮะเริ่มออกจากเงาของตัวสุริยุปราคาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าประมาณในช่วงของเอ่อท้ายๆเดือนเนี่ย ของเดือนมีนาเนี่ยมีการมีการเขาเรียก มีเรื่องของ Solar Eclipse หรือว่าสุริยุปราคาอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลเรื่องของหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อสัก สองถึงสาม สัปดาห์ที่คุณเห็นมาว่าโอ้เรามีอะไรเรามีแผ่นดินไหวเรามี สาธารณภัยต่างๆเกิดขึ้นมีตึกถล่มมีโอ้มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นค่อนข้างมาก ในช่วงเวลานี้จะค่อยๆเขาเรียกว่า ช้าลงเรื่อยๆนะ slow down นะครับเราก็เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะเปลี่ยนหลายๆอย่าง อย่างเช่นในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าคุณได้ไปลองหมายถึงสัก สองสาม สัปดาห์เนี่ยลองในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแล้วมันไม่ work เนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เออใช้เวลาเพิ่มกับมันมากขึ้นนิดนึงพิจารณากับมันมากขึ้นนิดนึงดูซิว่าเอ้ยชอบไหมสิ่งที่คุณเองประสบมาประสบการณ์ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงในในเรื่องต่างๆยกตัวอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ไปลองเดทกับคนนี้แล้วไปลองนัดเจอคุยกับคนคุยคุยคนนี้อยู่แล้วแล้วเป็นยังไง work ไม่ work อ่าในสถานการณ์นี้ก็ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เหมือนกับ มาทบทวนนะเออมาทบทวนว่าตัวคุณเองจะจัดการยังไงต่อนะครับ ในส่วนของเรื่องของการเงินแล้วกันนะเออในเรื่องของการเงินเนี่ย ช่วงเวลาที่ผ่านมามีเงินออกไปค่อนข้างเยอะเลยผมบอกเลยในหลายๆส่วนมีคนออกไปเพราะมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างรวดเร็วรุนแรงเนาะสำหรับธาตุไฟนะบางคนเอ่อลงทุนอะไรหลายๆอย่าง ก้อนใหญ่นะครับผม ใน สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ยสิ่งเหล่านั้นจะค่อยๆช้าลงเรื่อยๆนะคุณเองจะมี จังหวะมีช่วงเวลาที่สามารถหายใจหายคอผ่อนนะฮะในสถานการณ์นี้ได้ <laughs> ผ่อนเลย ผ่อนหนี้บัตรเครดิต <laughs> ผ่อนผ่อนพักผ่อนนะคือ slow down ตรงนี้แล้วผมมองว่าจุดนี้ในส่วนของเรื่องของคนที่ลงทุนเป็นยังไง จากนี้เนี่ยเนื่องจากจะเปลี่ยนจากธาตุไฟไปเป็นธาตุดินผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเห็น plan ข้างหน้าแล้วแล้วถ้าถามว่ามันจะขึ้นจะลงอ่ะมันก็จะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงเหมือนกับอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนละมันจะค่อยๆอยู่ในกรอบนะฮะอยู่ในกรอบแคบๆแกว่งตัวในกรอบแคบๆพูดเป็นเหมือนพูดเป็นนักลงทุนหุ้นนะ <laughs> โอเคไหม ในสถานการณ์นี้นะฮะก็ก็จะแกว่งตัวในกรอบแคบๆสำหรับเรื่องของการงานเช่นเดียวกันคนที่เคยคิดว่าอยากจะออกอยากจะย้ายอยากจะอะไรเนี่ยช่วงเวลานี้หมดแล้วครับค่อยๆ slow down ค่อยๆช้าลงละโอกาสจะมีเข้ามาแต่ว่าจะน้อยลงแล้วก็จะ ยากขึ้นที่จะตัดสินใจยากขึ้นที่จะลงมือทำเพราะว่าตัวคุณเองเหมือนจับงานหนึ่งไปแล้วแล้วมีโอกาสใหม่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะคว้าได้อย่างเต็มที่ใช่บางคนบอกว่าฉันทำอะไรสองสามอย่างพร้อมกันได้ใช่ครับแต่ว่าในในช่วงเวลาเนี้ยในอย่างน้อยก็คือในช่วงเวลาที่เป็นพลังงานธาตุดินเนี่ยมันจะอืดนิดหนึ่งมันจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรมันจะไม่ค่อยเห็นผลอย่างอย่างทันอกทันใจนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องอาจจะต้องรอเวลานิดหนึ่งนะครับผมอ่ะ สุดท้ายอันนี้ไม่แตะไม่ได้นะค่อนข้างน่าสนใจมากมันคืออะไรครับมันคือดาวพฤหัสนะฮะที่ทับกับยูเรนัสพฤหัสทับยูเรนัสนี่เป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์บรรลือโลกอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่า พลังงานของดาวพฤหัสเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าขยาย เอ่อส่งเสริมสนับสนุนเน้นอ่าเพราะฉะนั้น อะไรที่แล้วมันเน้นและสนับสนุนอะไรยูเรนัสยูเรนัสคือเรื่องของการปฏิวัติเรื่องของการย้อนสอนย้อนเกล็ดอ่าเพราะฉะนั้นหมอคะ เอ่อจูปิเตอร์เป็นดาวเคราะห์วงนอกแล้วก็ยูเรนัสก็เป็นดาวเคราะห์วงนอกเหมือนกันเนาะเออ ถามว่าวงนอกวงในนี่คือยังไงเหมือนแอปวงนอกวงในของกินหรือเปล่าไม่ใช่เอ่อวงในเนี่ยก็คือดาวเคราะห์ที่ตั้งแต่ดาวเคราะห์น้อยลงมา เข้าหา ดวงอาทิตย์ก็คือตั้งแต่ ดาวเคราะห์น้อยอังคารโลกเนี่ยไปเรื่อยๆไปจนถึงดาวพุธเนาะ วงนอกคืออะไรวงนอกก็คือตั้งแต่เคราะห์ดาวเคราะห์น้อยออกไปก็คือ จูปิเตอร์ก็คือ พฤหัส เนาะเสาร์ไปเรื่อยๆจนถึงพลูโตเนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือวงนอกแล้วถามว่า แต่หมอบอกว่า ground breaking ใช่ ground breaking หรือว่ามี มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะกระทบหนูอย่างทันท่วงทีเลยไหมถามว่าทันท่วงทีเลยไหมเนื่องจากไอ้ดาวเคราะห์วงนอกมันอยู่นานแล้วนะครับมันอยู่นานกว่ามันจะเปลี่ยนสิ่งสิ่งหนึ่งมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นเรื่องของภาพใหญ่มากกว่าเช่นการเปลี่ยนกฎต่างๆ การ พวกสงครามพวกการปฏิรูปพวกเรื่องของเนี่ยสงครามการค้าเนี่ยก็ใช่คือถ้าจะพูดนิดนึงอันนี้ทิ้งไว้นี่คือตัวอย่างที่สำคัญสำหรับ สำหรับเราจะเห็นภาพว่า ไอ้ดาวพฤหัสกับดาวยูเรนัสเนี่ยเวลามันทับกันแล้วมันส่งผลอะไรเราผมบอกเลย พฤหัสทับยูเรนัสนี่คือการที่ขึ้นภาษี การขึ้นภาษีนำเข้า ต่างๆที่เกิดขึ้นสงครามการค้าที่เกิดขึ้นถามว่ามันกระทบกับ กับคุณโดยตรงเลยไหม เออก็ไม่ก็คือมันเป็นเรื่องของภาพใหญ่ของเศรษฐกิจเป็นภาพใหญ่ของการค้า แล้วกระทบถึงคุณไหมก็กระทบกระทบอยู่ดีเพราะว่าสุดท้ายไอ้สิ่งพวกนี้มันก็จะไปลงที่ราคาสินค้าไปลงที่ค่าครองชีพไปลงที่นโยบายของของประเทศ นโยบายของรัฐเพราะฉะนั้นมีผลกระทบ ถามว่า ground breaking ไหม ใช่ครับถามว่าทำไมอะ เมื่อก่อนเนี่ย เอ่อถ้าใครรู้จัก World Trade Organization หรือว่าองค์กรการค้าโลกเนี่ย สหรัฐเนี่ยเป็นโต้โผเลยนะเป็นพี่ใหญ่ในการเอ่อ เชื่อว่าการค้าเนี่ยควรจะเป็นเปิดเสรี นะครับผมมีภาษีหรือเกือบจะไม่มีภาษีเลยนะฮะ แล้วก็เป็นการซื้อขายอย่างอิสระโดยใช้กลไกของราคา supply demand แล้วก็ราคามาหาจุดสมดุลของมันใช่ไหม คราวนี้เนี่ย การที่สหรัฐที่เป็นโต้โผเหมือนกันเนี่ย ย้อนเกล็ดทุกอย่างก็คือ ออกเขาเรียกว่า reciprocal tariff หรือว่าภาษี นำเข้ารายประเทศเลยเนี่ยอันนี้คือการ กลับหลังหันในส่วนของ คอนเซปต์ในส่วนของเอ่อหัวใจของ ความเชื่อ และเนี่ยคือภาพที่มันเกิดขึ้นเวลาดาวพฤหัสกับดาวยูเรนัสเกิดขึ้นคือมีการปฏิรูปมีการปฏิวัติบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเข้มข้นอ่ะผมผมเน้นในลักษณะนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบในเรื่องของตัวคุณเองแน่นอนใน เชิงของเอ่อเขาเรียกว่าป่าล้อมเมืองใช่ไหมเออคือตัวคุณเอง โดนผลกระทบรอบๆทำให้คุณได้รับผลกระทบไปโดยสิ้นเชิงด้วยนะฮะ อ่ะและนั่นก็คือพลังงานที่ผมเอามาฝากการวิเคราะห์ของโหราศาสตร์ในสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะถ้าใครชอบก็ฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า <coughs> โชคดีเทวารักษ์